สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องกุ๊กกิ๊กขายรถมือสองนะคะ กลับมาอีกแล้วค่ะ กลับมาพร้อม Toyota Fortuner คันนี้ค่ะ Fortuner 2.4 V ตัว Leader นะคะ ปี 2023 ชนโชว์รูมโฉมปัจจุบันนี้เลยค่ะ ใหม่มาก แล้วก็มาอยู่ที่ 50,000 นะคะ โดยรวมรอบคันเช่นเคยค่ะ กุ๊กกิ๊กยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะ พาชมเลยนะคะ ไปดูกันว่าสวยขนาดไหน แจ้งราคาเลยแล้วกันค่ะ ราคาขายอยู่ที่ 1,179,000 บาท เผื่อใครสนใจก็เข้ามาดูได้ที่เพชรเกษม 77 มาค่ะ มาดูกัน เริ่มจากด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะ Fortune ตัว Leader ค่ะ ไฟหน้าคือหล่อโฉบเฉี่ยวแล้วนะ สวยมากแล้วคันนี้สีบรอนซ์เงินนะคะ รถจะเงาอยู่ตลอดเนาะ นี่ยังไม่ได้ล้างนะ ถ้าไปดูใกล้ๆจะเห็นคราบพวกฝุ่นนะคะ แต่ว่าให้ลูกค้าดูก่อนเลยนะคะ แล้วก็ความเป็น Fortune เนาะ ก็คือแบบเอกลักษณ์ของเขาก็คือมันสวยอยู่แล้วอะค่ะ รูปลักษณ์ทรงสวยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วก็แม็กก็มากับตัวรถลายของเขานะคะ คันนี้มีเซ็นเซอร์ด้านหน้าอย่างที่เห็นนะคะ แล้วก็มีกล้องรอบคัน มีตรงนึงอยู่ที่กระจก อันนี้นะ อยู่ตรงนี้ ปี 2023 ถ้าโดยรวมรอบคันอย่างที่แจ้งไปนะคะ ไม่มีรอยเลยนะ แผลบาดเจ็บไม่มี เพราะว่ารถปีใหม่เนาะ มันปี 23 ปีนี้ปี 24 ก็แค่ 1 ปี ตัว Leader นะคะ เซ็นเซอร์ถอย 4 จุด เขาตัดขอบดำนะคะ ดูดุมากขึ้น ดูสวย แต่คือแบบเดิมๆโรงงานอย่างนี้เลยนะ มาอย่างนี้เลยนะ ไฟฝาท้าย ไฟฟ้า จริงๆ สเปคลูกค้าจะรู้เยอะสำหรับคนที่เขา กำลังตามหาหรือเขาดูรุ่นนี้ไว้อย่างเงี้ยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวไปดูโดยรวมค่ะ เช่นเคยค่ะ สวยมาก ไร้ตำหนิเลยนะ ด้านนอกนี่หนูว่าแค่ล้างก็ใช้ได้เลย ก็มีร่องรอยจากการใช้งานบ้าง แต่ว่าไม่เข้าเนื้อไม่เจ็บอะไรอย่างนี้นะคะ ดูความสวยสิ ตะเข็บสวยมาก อ่ะ สวย และความเป็น Fortune ได้อเนกประสงค์รถ7ที่นั่งนะคะ เบาะหนังสีดำล้วน พับได้ทุกแถว พับเรียบเลยก็ได้ค่ะ เอาที่นอนปูลงเลยนะคะสำหรับผู้ที่จะเดินทางหรือว่าอยากจะใช้เป็นห้องนอนห้องโดยสารแบบกว้างๆ บางทีไม่นอนนะ หนูเห็นเด็กๆก็ชอบเหมือนปูเรียบนะ แล้วก็นอนเล่นนั่งเล่นเวลาคุณพ่อคุณแม่ขับนะคะ สะดวกสบาย หรือถ้านั่งก็7ที่อ่ะ คันเดียวคุ้มจบเลย แล้วก็คันนี้ปีใหม่ ปีใหม่จริงๆ แต่ว่าเขาวิ่งไป 50,000 สำหรับหนูคือไม่เยอะนะคะ ใครชอบก็อ่ะโดยรวมรอบคันสวยมาก ไม่มีรอยเลยนะ ล้างส่งมอบสปาได้เลย สปาให้เงาๆนะ ถ้างั้นเดี๋ยวหนูพาไปดูข้างใน รอบคันคือแบบ สวยจริงๆ สวยมาก ไปดูข้างในค่ะ ได้เบาะไฟฟ้าคู่หน้าแล้วคอนโซลสวยกริบสวยมาก มาดูข้างในกันค่ะ เบาะคู่หน้าไฟฟ้าใช้งานได้ปกติดูความสวยก่อนนะคะ อันนี้ฝั่งผู้โดยสารด้านหน้าคนขับ สวยมากอ่ะ ดูตะเข็บประตูนะคะ น็อตสวยมาก เบาะ ไม่ได้โดยสารเลยมั้ง ไม่ชำรุดเลยนะคะ นี่ สวยๆสวยๆอย่างนี้เลยนะ เดี๋ยวดูห้องโดยสาร ตอนแถว2แถวที่2ก่อนจะดูก็นะ ดูนี่ก่อน ตะคงตะเข็บนะคะ แล้วก็ ชายบันได ประตูฝั่งคนนั่งนะคะ แถวที่2เดิมเหมือนกันนะ สวยไม่ได้ไขเลย แล้วก็ปูพื้นผ้ายางเรียบร้อยนะคะ ทั้งพรมนะเรียบร้อย แล้วก็เบาะแถว2เหมือนไม่ได้นั่งเลยนะ มีที่วางแขนตรงกลาง แล้วก็ พนักพิงแถว2เขาสามารถปรับเอนได้อีกนะคะ เพื่อเพิ่มความอำนวยความสะดวกสบายสำหรับผู้โดยสาร ก็คือสามารถดันลงไปได้อีก แล้วก็แถวที่3เช่นเดียวกันค่ะ ไม่ขาดไม่มีรอยเลยด้วยซ้ำนะคะ สามารถแขวนได้นะ ถ้าไม่ใช้เผื่อจะเก็บของนะคะ เป็นอเนกประสงค์ หรือถ้านั่งสูง 158 59 กุ๊กกิ๊กลองนั่งนะคะ เฮดรูมเหลือนะ ไม่ติดหัวเลยนะ เดี๋ยวไปดูฝั่งคนขับค่ะ ฝั่งคนขับกันบ้างนะคะ พวง มีเป็นกุญแจอัจฉริยะและมาติ นี่ แล้วก็แผงประตูนะคะ สวย เดิม ตั้งแต่ดูมานะ ก็ ความสวยก่อนขึ้นก็ให้ชมก่อน ตะคงตะเข็บน็อตนะคะ ป้ายมอก.อยู่ครบ น็อตสวยๆอย่างนี้เลย รถปี 23 สวยๆค่ะ ใช้งานได้ทุกฟังก์ชันนะคะ ดูเบาะคนนั่งดิก็แทบจะไม่มีรอย ดูปีกมีนิดหน่อยไม่เยอะนะคะ ไม่ขาดเลย แล้วก็ดูพวงมาลัยนะคะ ความเป็น Fortuner เนาะเขาก็มี Paddle Shift แล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ตัว Leader คือเขาแต่งสปอร์ตเนาะ ดูแบบสีดำดูตัด หนูสตาร์ทนะ แต่ห้องโดยสารก็ อ๋อ หนูเอากุญแจลงแป๊บนึง นี่มาแล้วกุญแจ2ดอกนะคะ อุปกรณ์ครบนะ หนูเก็บให้อย่างดีเลย เดี๋ยวสตาร์ท คันนี้เขาติดล็อกเทคมาแล้วนะคะ อยู่ที่ด้านล่างนี้ ผู้เช่าเดิมเขาสั่งนะคะ สเปคมายังไงก็คือจะไปอย่างนั้นเลย หนูสตาร์ทนะคะ อ่ะ หน้าปัดสวยๆ ดูคอนโซลก่อน คอนโซลใหม่กริบ จอทัชสกรีนได้นะคะ แล้วก็พร้อมกล้องถอย กล้อง 180 นะคะ ชัดๆ อย่างนี้เลยนะ เพราะว่าเขามากับตัวรถ ลองนะ เพราะว่าหนูเปิดประตูทิ้งไว้ แล้วก็ยังใส่เบรกมืออยู่ อ่ะ ไม่ 53,932 กิโล สวยมาก ฟังก์ชันนานบางอันหนูก็ไม่รู้นะ <laughs> แต่ว่าเชื่อว่าลูกค้าทราบนะคะ ก็เนาะจุดประสงค์หลักๆ คือหนูให้ดูรถก่อนปรับสภาพนะ แล้วก็นี่ ตัดแสงออโต้ ยังไม่ได้ปรับสภาพ มันเป็นเรื่องจริงที่ยังไม่ได้ปรับจริงๆอ่ะเนี่ยดูดิ หนูยังไม่ได้ปรับนะ คือเข้ามายังไงก็ให้ดูอย่างนั้นเลยค่ะ ไม่มีตำหนิอะไรเลยนะ อันนี้อะไร อ๋อ ไม่ใช่ ไม่ใช่ โอเค โอเคค่ะ ไปดูห้องเครื่อง ก็ไม่ได้นำเสนอสเปคหรือออปชั่นอะไรกันเยอะแยะนะคะ เพราะว่าลูกค้าเนี่ยเขาทราบกันดีอยู่แล้ว หลักๆกุ๊กกิ๊กก็พาดูโครงสร้างแล้วก็โดยรวมภายในภายนอกว่า เป็นยังไงบ้างสวยหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวไปดูเครื่องกัน มาค่ะ มาชมกันเลย ชาร์จอยู่นะคะ สวย ปี 23มาคือสวยอยู่แล้ว รถมันใหม่ใหม่จริงๆ คุ้มค่านะ เอาไปใช้ได้อีกยาวๆเลยค่ะ ประหยัดจากป้ายแดงไป เพราะว่าตอนป้ายแดง1,505,000 บาท วันนี้เสนอราคาอยู่ที่ 1,179,000 บาท หายไป 400,000 เกือบ 400,000 คานเดิม รถเดิม 53,000 หมายถึงไมล์นะคะ ไมล์ 53,000 แต่ว่าเข้าศูนย์เช็คระยะตามรอบนะคะ มี book service เช็คประวัติได้เช่นเคยค่ะ สวยมาก เป็นยังไงกันบ้างคะ ดูโดยรวมรอบคันกันไปแล้ว ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ ก็ทักเข้ามาหากุ๊กกิ๊กได้หรือเข้ามาดูรถได้ที่เพชรเกษม 77 ค่ะ ที่นี่ซื้อสดไม่เสีย VAT นะคะ ต่างจังหวัดออกรถได้ มีบริการไฟแนนซ์และก็ส่งมอบค่ะ รถสวยคุณภาพดี นาทีนี้ต้องที่จริงใจ BP Used Car เท่านั้นนะคะ ติดปัญหาเรื่องอะไรทักเข้ามาพูดคุยสอบถามกันได้ค่ะ ฝากช่องฝากติดตามด้วยนะคะ วันนี้บ๊ายบายค่ะ